สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรมนักรับฟังพลังพิเศษค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงแรงงาน กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บริษัทยังกู๊ดคัฟเวอร์แนนซ์และบริษัทเพื่อนสัตว์เลี้ยงศรีราชาจำกัด จัดกิจกรรมนักรับฟังพลังพิเศษ ส่งเสริมความรอบรู้สุขภาพจิตในสถานประกอบการ ผ่านการสร้างนักรับฟังคนพิการ ดร.นายแพทย์ไพโรจน์เสาน่วม รองผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพได้กล่าวว่า วันที่ สิบ กันยายนตรงกับวันป้องกันฆ่าตัวตายโลก โดยสถานการณ์ปัญหาสุขภาพจิตของประเทศไทยมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น จากผลสำรวจระบาดวิทยาสุขภาพจิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข พบคนไทย สิบสามจุดสี่ ล้านคน เคยเผชิญปัญหาสุขภาพจิตหรือโรคจิตเวช สาเหตุจากปัญหาเศรษฐกิจ การเปลี่ยนแปลงบทบาททางสังคม และความเครียดจากการทำงาน ส่งผลให้ประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายเฉลี่ยวันละ สิบสี่ คน สสส จึงได้มุ่งส่งเสริมให้ประชาชนมีทักษะในการป้องกันตนเอง ตามแนวคิดการดูแลสุขภาพจิตขั้นต้น ผ่านการส่งเสริมองค์ความรู้และนวัตกรรม รวมถึงพัฒนาบุคลากรทุกภาคส่วน เพื่อดูแลสุขภาพจิตคนในชุมชน องค์กรและสถานศึกษา จึงร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและภาคีเครือข่าย พัฒนานวัตกรรม นักปฐมพยาบาลจิตใจโดยคนพิการ ภายใต้โครงการ นักรับฟังพลังพิเศษ เดินหน้าปั้นคนพิการให้เป็นนักรับฟังและปฐมพยาบาลจิตใจเบื้องต้น พร้อมสร้างทางเลือกในการประกอบอาชีพให้กับคนพิการ สำหรับนวัตกรรมนักปฐมพยาบาลจิตใจโดยคนพิการ มีหลักสูตรอาสาสมัครปฐมพยาบาลทางใจที่ออกแบบให้คนทุกคนสามารถปฐมพยาบาลทางจิตใจเบื้องต้น ตามโมเดล สี่ เอส ได้แก่ หนึ่ง Support การเข้าใจระบบนิเวศของการสนับสนุนเรื่องสุขภาพจิต สอง Sense การรับรู้และการเข้าใจผู้อื่น สาม Summarize การสิ้นสุดการช่วยเหลือและส่งต่อตามแนวทางที่เหมาะสม สี่ Self Care การดูแลใจตนเอง และทัศนคติที่เหมาะสมในการรับฟัง ทั้งนี้ตั้งเป้าผลิตนักรับฟังผู้พิการ ห้าร้อย คน ช่วยดูแลสุขภาพจิตของพนักงานคนในองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน ห้าหมื่น คน และให้รับบริการรับฟังประชาชนอย่างน้อย หนึ่งแสน คน และเนื่องในวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลก ขอเชิญชวนทุกคนร่วมสร้างสังคมแห่งการรับฟัง เพื่อป้องกันการสูญเสียจากการฆ่าตัวตาย